บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า กรรมอยู่ที่เจตนา แต่ในความเป็นจริงแล้ว การกระทำบางอย่าง แม้จะไม่ได้เจตนา แต่ก็ต้องรับผลของกรรม ถ้ามีผู้เดือดร้อนจากการกระทำของเรา หลักพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์บอกไว้ เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วะทามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าไม่มีเจตนาเป็นกิริยา อาตมาจะยกตัวอย่าง อาตมาสร้างความดี กระทุ้งพื้นหอประชุม สมัยนั้นยังไม่มีหลังคา อาตมาก็มองดูแล้วไม่มีอะไรขวางทาง เราก็เหวี่ยงขอนไม้ออกไป เพื่อให้ไม้กองรวมกัน พอดีมีสุนัขบ้าน วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ ขอนไม้ที่อาตมาเขวี้ยงไป ก็ชนจมูกสุนัขอย่างแรง เลือดพุ่งกระฉูด อย่างนี้เป็นกิริยานะ เพราะอาตมาไม่ได้มีเจตนา สุนัขตัวนี้วิ่งมาโดยบังเอิญ อยู่ต่อมาได้เดือนเดียว อาตมาไปพูดที่ศาลาประชาคม จังหวัดลพบุรี คนฟังประมาณ100คน อาตมาก็ไปนั่งที่กุฏิสมภาร มีสมภารนั่งอยู่ก่อนแล้ว พอดีมีโทรศัพท์ดังขึ้น สมภารก็ลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์ พออาตมาไปถึง สมภารลุกขึ้นไปเท่านั้นแหละ ลมเกมาเลย ภาษาชาวบ้านเรียกลมบ้าหมู คน100คนไม่เป็นอะไร แต่ลมพัดไม้แปร มาทิ่มที่จมูกอาตมาคนเดียว พอโดนจมูกอาตมาเข้า ลมบ้าหมูก็หายไป เห็นไหมนี่ นี่เป็นกฎแห่งกรรม โดยกิริยานะ จะต้องใช้แบบนี้ ที่ศาลาประชาคมนั้น เขาให้พูดเรื่องความสามัคคี เลือดก็ยังอยู่เต็มจมูกอาตมา หมอจะเข้ามาเช็ดให้ อาตมาบอกหมอว่าไม่ต้อง เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นพยาน แว่นอาตมากระเด็นไป แต่ไม่มีกฎแห่งกรรมเรื่องแว่น แว่นเลยไม่แตก เพราะเราเหวี่ยงขอนไม้ออกไป สุนัขไม่มีแว่น ถ้าสุนัขมีแว่น แว่นของเราก็ต้องแตก เห็นชัดไหมนี่ อยู่ต่อมาไม่ช้านัก เรื่องนี้เป็นกิริยาอีก เมื่อปีนี้เอง ปีพุทธศักราช 2532 เมื่ออาตมาพูดที่หอประชุมเสร็จ อาตมาก็ไปกุฏิชั้นบน ตีสองแล้ว ไม่มีใครเขาเดินแล้ว อาตมาเทน้ำร้อนจากกระติก เทใส่ขัน แล้วอาตมาก็สาดลงที่หน้าต่าง ในเวลานั้นมีแมววิ่งมาพอดี น้ำร้อนสาดโดนแมวเข้า อาตมาได้ยินเสียงแมวร้อง อยู่ต่อมาไม่ถึงเดือนนะ กระติกน้ำร้อนที่มีเกลียว มันก็ระเบิดขึ้น น้ำร้อนลวกตรงหน้าขาอาตมา พอเลิกผ้าออกมาหน่อยเท่านั้น หนังลอกออกลึกพอสมควร แต่ตอนนี้หายแล้ว อาตมาถึงบอกว่านี่แหละ เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าไม่ได้เจตนาเป็นตัวกิริยา เราต้องชดใช้แบบนี้ ใช้หนี้กรรม สุนัขและแมว เจ้าของเรื่อง พระราชสุทธิญาณมงคล หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ 4 เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม